ถ้าคุณต้องการความสำเร็จคุณต้องมีวินัยและต้องใช้ความอดทนขอให้คุณสำเร็จและอดทนถุงันนะครับ Okay <laughs>